ฝากถามคุณพี่หน่อยปวดหลังไหมวันนี้ ว่าไงครับคุณพี่ คุณปวดหลังไหมฮะ
วันนี้ไม่ปวดครับ
บาสหนักเท่าไหร่ครับสงสารดุล ผมหนัก67ครับ ตอนนี้ เขาบอกไม่หนักใช่ไหม <laughs> ยิ้มแห้งด้วยแล้วเรา <laughs> ผมหนักไหม
ก็ไม่หนักเท่าไหร่ครับ
ไม่หนักเท่าไหร่แสดงว่าหนักใช่ไหม
ไม่หนักเพราะว่าสบาย
คุณแข็งแรงใช่ไหม
แข็งแรงครับผม
แข็งแรงอะ ที่งาน Double Couple แฟนพี่ วิทย์พี่ว่าพัดใช่ไหม
วิวีว่าพลาซาครับ
คุณอยากเจอทุกคนปะ
อยากเจอครับอยากเจอทุกคนเลย
เราไม่ต้องตื่นเต้นเพราะว่าผมเนี่ยจะยืนอยู่ข้างคุณ คุณไม่ตื่นเต้นอยู่แล้วผมจะ คุณกลัวคุณสั่นอะไรเงี้ยผมจะจับแขนคุณไว้
เจอกันครับผม
ส่งจุ๊บด้วยส่งจุ๊บแบบขอแบบหล่อๆนี่ บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย